สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาต่อคลิปช้อปปิ้งกันนะคะ ร้านอาหารคนเอเชียนะคะ เนี่ยวันนี้พีเคมาตามล่าผักบางอย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยเป็นพวกน้ำพริกก่อนเลย นี่จะเป็นมันกุ้งเสวยนะคะ ไว้ทานกับข้าว ผัดผัดกับข้าวใส่กุ้งใส่ปูก็อร่อยค่ะ มีเครื่องต้มยำน้ำเครื่องต้มยำนะคะ สำหรับคนที่ไม่ไม่ชอบทำกับข้าวก็สะดวกค่ะ นะคะ มีผลิตภัณฑ์ของคนไทยเยอะเลยค่ะ อันนี้ด้านบนเป็นกะปินะคะกะปิของไทยจะมีสองยี่ห้อ จะมียี่ห้อนี้ค่ะ ที่เป็นฝาขาวๆเนี่ย อันนี้จะเห็นง่ายอยู่นะคะ เห็นบ่อยอยู่ยี่ห้อนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีพวก ซอสต้มยำนะคะ ซอสผัดไทย มีหมดเลยค่ะสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งซื้อเป็นกระปุกแบบนี้ไปทำก็ง่าย อันนี้ค่ะที่พีเคก็ชอบเป็นปลาอินทรี ปลาอินทรีทอดปลาอินทรีเค็มอะค่ะ ด้านบนก็จะเป็นพวกน้ำยา มีน้ำยา มีแกงเขียวหวาน แกงแดง มัสมั่น แกงเหลือง มีหมดค่ะ ด้านบนเป็นพริกแกงนะคะ พริกแกงก็มีกระปุกใหญ่กระปุกเล็กเลย เป็นของยี่ห้อของคนไทยอะค่ะ ที่นี่เพราะที่นี่ก็ร้านอาหารไทยเยอะนะ คนไทยก็มีพอสมควรก็ก็จะขายขายได้อยู่ คนฝรั่งที่นี่ชอบกินอาหารไทยกันนะคะ แต่รสชาติไม่จัดมาก เนี่ยมีซอสผัดกะเพรา มีผัดหอยลายนะคะ มีผัดหอยลายด้วย มี มีหมดนะคะ มีซอสใบโหระพาเหมือนผัดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านล่างก็ มี มีน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็มีนะคะเพื่อนๆที่นี่ แต่จะไม่ใช่ยี่ห้อแบบที่คนไทยเขานิยมกันตอนนี้นะคะ อ่าก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ที่บ้านพีเคก็ต้องมีติดไว้ชอบกินสุกี้เนาะ ปิ้งย่างกัน จิ้มสุกี้ ค่ะ แล้วก็เราเดินต่อไปมีน้ำน้ำมะขามเปียกอะไรก็มีนะคะ เพื่อนที่ไม่อยากจะต้องไปนั่งคั้นน้ำมะขามเปียกกระป๋องก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋อง ผลไม้กระป๋องเงาะ ลูกตาล ขนุน ค่ะ ขนุนกระป๋องอะไรเงี้ยค่ะ มีมีหมดเลย มีทั้งของไทยของจีนยี่ห้อนะคะ ของจีนจะถูกกว่าของไทยนิดหน่อย แต่พีเคชอบซื้อของคนไทยมากกว่า อุดหนุนคนไทยเนาะ ก็แพงกว่านิดหน่อย แต่เราก็เราเป็นคนไทยแล้วอุดหนุนคนไทยเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไข่ไข่นกกระทาที่ใส่ใน พูดไม่ถูกอะ โอเค ผ่านไปแล้ว มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋อง หน่อไม้กระป๋อง มีอ้อยด้วยนะคะ หน่อไม้ทั้งแบบ สับๆละเอียดกับเป็นแผ่นๆ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นอาหารเจ มีผักเจ มีโปรตีนเกษตรเจ สะดวกมากๆเลยค่ะ คนที่ทานอาหารเจอยากทานเจที่นี่ มีโปรตีนเกษตรขายมีอาหารนี่ค่ะส่วนนี้เป็นน้ำใบเตยค่ะ เพื่อไม่ต้องไปนั่งคั้นนะคะ มี แล้วก็ อันนี้คือทีเด็ดเลยน้ำใบยะนางค่ะเพราะพี่เคชอบทำแกงเห็ดกินเนาะ ชอบกินแกงเห็ด เคยทำแล้วแฟนบอกแกงอะไรทำไมมันดำปิดปี โอเค เราทำอาหารไทยเราทานทำทานถ้าเผ็ดก็ทำทานคนเดียวแปลกๆเขาก็ทานกันไม่ได้เนาะ โอเคก็เนี่ยค่ะมีหน่อไม้แล้วก็มีไอไอ อันนี้ค่ะที่ใส่ในข้าวต้มที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้พี่เคไม่แน่ใจอ่ะ หัวไชเท้าหรือเปล่ายังไง หัวไชเท้าดอง ค่ะนี่ก็มีผักกาดดองด้วยไว้ต้มผักกาดดองนะคะเพื่อนๆต้มผักกาดดองก็อร่อย ก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกเครื่องกะทินะคะเพื่อนๆ กะทิสดกะทิกระป๋องอะค่ะมันจะมีของทั้งคนจีนและของไทย มีกะทิของของไทยก็จะมีสองยี่ห้อเนี่ยแต่พีเคชอบยี่ห้อนี้ค่ะของอัมพวากะทิอัมพวา รสชาติใช้ได้นะคะเข้มข้นอยู่มีเป็นน้ำมะพร้าวด้วยนะคะไว้ทำขนม น้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยค่ะก็ขายเป็นอย่างเงี้ยสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะสำเร็จรูปเนาะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็จะสะดวก มีหัวกะทิแบบเข้มข้นเลยนะคะเขามีหัวกะทิที่ไว้ทำขนมก็มีขาย ฝั่งนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเป็นผงนัวนะคะซอสต่างๆผงเครื่องปรุงต่างๆทำน้ำซุปทำอะไรนี่ก็จะมีทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นเนาะก็มีค่ะ สะดวกค่ะ เนี่ยผงชูรสก็มีรสดีก็มีค่ะเพื่อนๆรสดีรสดีก่อนหน้านี้เขาจะมีรสดียี่ห้อนี้แล้วก็จะแถมช้อนไอ้เล็กพีเคจะเก็บไว้ <laughs> ชอบอยากชอบกินข้าวกับช้อนคันเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลตะโนด นี่ก็มีค่ะทำกับข้าวใส่น้ำตาลปี๊บเนาะก็จะหอมอร่อย ค่ะ ก็พีเคจะใช้เป็นน้ำซุปอันนี้ใช่ไหมคะของเวียดนามเนี่ยจะเป็นผงที่ไม่ได้มีผงชูรสเป็นผงซุปเห็ดนี่ค่ะอันนี้คือที่พีเคตามหาเลย ตัวนี้ ต้น ขี้เหล็กค่ะใบขี้เหล็กเดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วยใบขี้เหล็กอันนี้แหละนะคะเพราะว่าพีเคมาตามหานี่แหละพีเคอยากกินแกงขี้เหล็ก ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะคะเพื่อนๆก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ให้กำลังใจ พี เค นะคะ กดติดตามแล้วกดให้กำลังใจ พี เค นะคะก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะที่อยู่ไกลแล้วก็ไม่ได้มีซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้นะคะพี่เคก็เห็นใจเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนเนาะเห็นไหมมีพวกน้ำพริกอะไรมีหมดเลยค่ะ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกนรกของชอบเนาะ โอเคจบคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ